สวัสดีครับผม ซี เอ็ม Chaiya นะครับ วันนี้พามาชมที่นานะครับผมก็ตั้งอยู่ที่ตำบลสันป่ายาง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ พื้นที่มีอยู่ สี่ ไร่นะครับ ติดถนน แล้วก็ติดลำเหมืองนะครับ หรือคลองส่งน้ำนะครับ พื้นที่ สี่ ไร่นะครับ ต้องการขายยกแปลงอยู่ที่ สองล้านสองแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ราคาต่อรองเจ้าของได้ด้วยตรงนะครับ ก็พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นถนนดินอยู่นะครับ ก็ห่างถนนลาดยางโดยประมาณก็ สองร้อย เมตรนะครับผม ครับผมถนนหมู่บ้านนะครับ ตรงนี้ก็พื้นที่ตรงนี้จะห่างทางหลวง สามศูนย์ศูนย์เก้า แม่ริมบ้านไร่นะครับ เพียง ห้าร้อย เมตรนะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่นะครับ ติดลำเหมืองนะครับ แล้วก็เป็นที่ด้านซ้ายมือนะครับ ไปถึงแนวต้นไม้สูงๆเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีผังให้รับชมนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็เหมาะที่ทำบ้านพักต่างอากาศบ้านสวนนะครับ บ้านกลางทุ่งนาเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ ถนนตรงนี้จะเป็น อยู่ในพื้นที่ของตรงที่ดินสี่ไร่นะครับ ก็หักแบ่งออกเป็นถนนไปประมาณ ห้าสิบ กว่าตารางวานะครับ โดยประมาณนี้นะครับ ก็ถมเรียบร้อยครับ ถนน พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นเขตติดต่อแม่ริมกับแม่แตงนะครับ เขตแม่ริมเนี่ยจะห่างออกไปเพียง หนึ่ง กิโลเมตร ก็เป็นอำเภอแม่ริมแล้วนะครับ เป็นตำบลสะล่วงนะครับ ตรงนี้จะเป็นตำบลสันป่ายาง อำเภอแม่แตงนะครับ แถวนี้จะดินดีน้ำดีนะครับ แถวนี้นะครับ ก็ทำนาได้ประมาณปีละสองครั้งนะครับ ก็ใกล้แหล่งชุมชนนะครับ ไม่เปลี่ยว เหมาะที่ทำพวกรีสอร์ทร้านกาแฟอะไรได้นะครับ แถวนี้ แถวนี้ก็จะมีร้านกาแฟมีรีสอร์ทหลายๆที่หลายแห่ง แล้วก็ใกล้วัดหนองกายนะครับ วัดพระพุทธบาทสี่ร้อยนะครับ ก็แถวนี้จะเป็นวัดป่าวัดอะไรสำหรับท่านที่ชอบทำบุญเข้าวัดป่าอะไรเงี้ยครับ จะมีวัดเยอะเลยนะครับ โซนแถวนี้ แล้วก็ทางหลวง สามศูนย์ศูนย์เก้า เนี่ยนะครับ ก็จะมีรถประจำทางผ่านเข้าออกตัวเมืองเชียงใหม่ทุกวันนะครับ ราคานี้ราคาดีๆเลยนะครับ สี่ไร่นะครับ สองล้าน สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ก็มีวิวทุ่งนาวิวภูเขา แล้วก็ไม่ไกลจากแหล่งชุมชนนะครับ เดี๋ยวจะมีผังที่ดินให้รับชม แล้วก็เดี๋ยวจะมีภาพมุมสูงให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้วยนะครับ ว่าบริเวณโดยรอบจะประมาณไหนนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูภาพมุมสูงก่อนนะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นผังของพื้นที่ที่ดินนะครับ ก็หมู่บ้านก็อยู่ทางทิศตะวันตกนะครับ ครับผม ก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ นัดชมล่วงหน้าสักหนึ่งวันนะครับ แล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมโทรสอบถามที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด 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 ศูนย์ห้า สามเจ็ดศูนย์หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ ซี เอ็ม แล้วก็สองสี่ตัวละ ซี เอ็ม นะครับ ฝากติดตามช่องผู้ชายออนทัวร์ที่ดินเชียงใหม่ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ